สวัสดีครับ พบกับป่าปอพัทยา channel นะครับมาวันนี้ป่าปอพามาเที่ยว จอมเทียนนะฮะนี่ครับดูครับจอมเทียนครับผม นี่ วันนี้เราจะมานั่งกินซอยจุปูมานะฮะเนื้อสดๆบรรยากาศดีๆเย็นๆแบบนี้นะครับ ดีมากบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ นะเดี๋ยวป่าปอแพลนกล้องให้ดูนะครับว่าบรรยากาศ ยามเย็นพัทยาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวยงามมากครับ ไอ้พี่เวฟสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน พี่เวฟกินไก่ทอด นี่บ่าวปอได้เก็บบรรยากาศ ยามเย็นพัทยานะครับ ทุกท่าน สวยงามมากเลยนะครับ นี่ มีฟ้าครึ้มๆมานะครับ เหมือนจะฝนตกนะครับ ผม โซนนี้เป็นโซนของ เมืองพัทยานะครับ ตรงซอย 19 มาจากซอย 19 ซอย 20 ไปนู่นของนาจอมเทียนนะครับ ผม ในเขตนะครับ คนเยอะครับ นาจอมเทียนเยอะมาก อันนี้แค่วันธรรมดานะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหไม่ต้องมานะท่านผู้ชมรถติด นี่ ฝนจะตกแล้วนะครับ เนี่ยฝนจะตกยามเย็นนะฮะสวยงามมากเลย วันนี้บาปอได้พาครอบครัวมานั่งชิวๆนะฮะเดี๋ยวเรามาซอยจุ ซอยจุ ปูม้าซอยจุ เนื้อสดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะเพราะว่าจะย่างด้วยนะครับ นี่ นี่เลยครับ นี่เป็นเสือร้องไห้สดๆเลยนะปูม้าเราซื้อมา2 กิโลท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูนะครับ2 กิโลซื้อมาเมื่อเช้านี้เป็นๆเลยนะครับ ซื้อที่ ใกล้ๆร้านอาหารลุงสวัยนะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับทุกท่าน นี่เลยได้ให้ดูเนี่ย วันนี้เราซอยจุปูม้าสดๆยำปูม้าสดๆ นี่เยอะครับ2 โล นี่ให้ดูก่อนว่า ไซส์นี้ อร่อยเลย นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับ ไม่ใช่เล็กนะครับนี่ ไซส์นี้จะอยู่ประมาณ6 ถึง 7 ตัวโลนะฮะหรือประมาณ น่าจะ5 หรือ 6 ตัวเนี่ยแหละโล นี่เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปลาคำ ปลาคำ ซอยจุก่อนไหมซอยจุซอยจุ ซอยจุก่อน ตั้งกล้องมานะครับ ก็เลยลำบากในการถ่ายนิดนึงนะครับนี่เอาเสือก่อน เสือ นี่เสือนะฮะเสือ กินริมหาดเลยฮะ บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับผม
อาหารสิงโต
อาหารสิงโต เนี่ย ได้การ ปูม้า ตรงนี้ก่อนนะ ชิ้นนี้ใหญ่อย่างนี้ครับ สุดยอดเลยครับ นะ จิ้มซีฟู้ดเนี่ย คนๆเลย นะใส่เลย เนื้อทะลัก วัตถุดิบที่มันสด กินยังไงก็อร่อยครับทุกท่านอร่อย เนี่ย อร่อยอร่อย ได้การได้การ เนื้อหน่อย
ไม่ต้องใส่มันจะเลอะ
บรรยากาศดีมากเลย
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวน้องจะเล่นเอง
สุดยอดครับ แนะนำเลยนะหาดจอมเทียนครับนั่งเองเอาโต๊ะมานั่งเองเลยครับทุกท่าน บรรยากาศโดยรอบนะฮะนี่ นะครับ อาหารหลักร้อยบรรยากาศหลักพันล้าน ซอยจุครับ เป็นไงฮะอร่อยไหมครับ กินซอยจุริมหาดจอมเทียน
อร่อยมากครับ ถือว่าสิงโตแบบนี้ชอบ
นี่พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับมันหยุดแล้วก็เลยมา นั่งเล่นที่ชายหาดนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับผม อากาศสวยงาม
ของเล่นก็มี
เอาไม่ใช่ว่าเราไปถมเล่นอยู่นู้น ชอบบรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับ ทุกท่านวันนี้ปูเสือนั่งกินกันฮะ วันนี้บ่าปอพามาเที่ยวทะเลจอมเทียนนะครับ ทุกท่านนี่บรรยากาศดีๆเลยนะครับ นี่ สวยงาม ปอได้เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูนะครับ โดยรอบแล้วก็โอเคนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวจะค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีไฟไม่มีอะไรถ่ายจะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับวันนี้บ่าปอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด แชร์กดติดตามให้บ่าปอด้วยนะครับ ติดขัดนิดนึงนะฮะ เจ็บคอครับผมเนาะ วันนี้บ่าปอลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ